อืม สวัสดีครับ วันหยุดอยู่บ้านวันอาทิตย์ วิถี ของคนอีสานที่มาอยู่ ทำมาหากินในเมืองหลวง วันหยุด พี่เขาก็ปลูกผัก แปลงผักเล็กๆเรามีดินเล็กแปลงดินเล็กๆที่หน้าหมู่บ้าน หน้าบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน <coughs> ครับ <coughs> พี่เขาบอกว่าเป็นเอ้า <coughs> เป็นพริกขี้นกครับไม่ใช่พริกขี้หนู ก็ ดูที่ว่ามันกี่ต้นหนึ่ง สอง โอ้ทำไมใส่ลงไปไงสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด ปลูกไว้ทั้งหมด เจ็ดต้นเจ็ดขุมนะครับ ดูตอน ลูกพริกเราเคยเห็นแต่พริกขี้หนูแต่นี่มันพริกขี้นก เดี๋ยวเราจะมาตามดูกันว่าอีกสัก กี่วันสี่สิบห้าวันห้าสิบวันเนี่ย จะได้กินแล้วลูก ลูกของพริกผลของพริกมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอในช่องของผมนะครับ I kon E-Saan channel เป็นคนอีสานครับเป็นคน จังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมินะครับ มาทำมาหากินอยู่กรุงเทพนี่ก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เข้ามาอยู่จริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วเข้ามาเรียนหนังสือ อีก ห้าหก ปีก็น่าจะได้ กลับบ้านเกิดแล้วครับเบื่อกรุงเทพเหมือนกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ